สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมขอพามารู้จักกับตัวช่วยสุดเจ๋งของคนทำโรงงานอีกหนึ่งชิ้นครับ ถ้าใครอยู่ในสายผลิต ไม่ว่าจะอาหาร ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม โลจิสติก หรือแม้แต่ฟาร์มต่างๆ แล้วมีการใช้กล่องวนซ้ำ คุณน่าจะเคยเจอกับปัญหาเดิมๆแบบนี้แน่ๆครับ กล่องสกปรก ล้างไม่ทัน ล้างไม่สะอาด หรือใช้คนล้างเยอะจนเปลืองแรงงาน เครื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้คือเครื่องล้างกล่องอัตโนมัติ หรือ Box Washer Machine จาก TR Modern บอกเลยว่าเครื่องนี้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาพวกนี้โดยเฉพาะ มันคือระบบล้างกล่องแบบครบวงจร ที่ถูกออกแบบมาสำหรับงานหนักในโรงงานโดยเฉพาะครับ เริ่มตั้งแต่การรับกล่องเข้าลำเลียงเข้าเครื่องอัตโนมัติ ล้างคราบฝุ่น น้ำมัน เศษอาหาร ด้วยระบบหัวฉีดแรงดันสูงรอบทิศ 360 องศา ที่สามารถเข้าไปถึงทุกซอกมุมของกล่อง จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการล้างน้ำสะอาด และเป่าลมแห้งในตัว ออกมาพร้อมใช้งานในขั้นตอนถัดไปได้เลย ไม่ต้องพักกล่อง ไม่ต้องรอลมแห้ง ไม่ต้องขัดเอง แถมตัวเครื่องยังรองรับกล่องได้หลายรูปแบบนะครับ ทั้งกล่องพลาสติกใส กล่องทึบ กล่องสแตนเลส ไปจนถึงกล่องที่มีคราบฝังลึก เครื่องนี้ปรับแรงดันน้ำและอุณหภูมิได้ตามความต้องการ จะล้างแบบเร็วๆ เพื่อเอาฝุ่นออก หรือจะล้างแบบละเอียดเพื่อเข้าสายผลิตก็ได้หมด และที่สำคัญเลย ระบบนี้สามารถต่อเข้ากับลายผลิตของคุณได้แบบไม่ต้องยกเครื่องครับ จะต่อกับสายพานเดิม หรือให้ลำเลียงเข้าระบบจัดเก็บต่อก็ทำได้เลย เหมาะกับโรงงานที่ต้องการออโต้ให้สุด หรืออยากลดแรงงาน ลดต้นทุนระยะยาว เรื่องการควบคุมก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะเขาให้จอควบคุมแบบสัมผัส ใช้งานง่ายสุดๆ ใครๆก็ใช้ได้ ตั้งค่าความเร็ว แรงดัน ลำดับการล้าง หรือแม้กระทั่งเลือกโปรแกรมเฉพาะกล่องแต่ละแบบก็ทำได้ ผมเคยเห็นบางโรงงานใช้คนล้างกล่องวันละเป็นร้อยใบ บางที 2-3 คนยืนล้างทั้งวัน เหนื่อยทั้งคน เปลืองทั้งน้ำพอเปลี่ยนมาใช้เครื่องนี้ แค่คนเดียวก็จัดการได้สบายๆ แถมยังสะอาดกว่า มาตรฐานกว่า ไม่ต้องมานั่งลุ้นเรื่องสุขอนามัยเลยครับ และถ้าถามว่าลงทุนเครื่องนี้แล้วคุ้มไหม ผมตอบได้แบบไม่ต้องคิดเยอะเลยว่า คุ้มแน่นอนครับ เพราะนอกจากประหยัดแรง ประหยัดคนแล้ว ยังประหยัดค่าน้ำ ค่าผงซักฟอก และลดเวลาได้มหาศาล ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆ แถมยังลดของเสียที่เกิดจากกล่องไม่สะอาดอีกด้วย สุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจหรืออยากลองเข้ามาดูตัวจริง ว่าเครื่องทำงานยังไง ล้างสะอาดขนาดไหน แนะนำให้ติดต่อ TR Modern ได้เลยครับ ทีมงานเขาพร้อมให้คำปรึกษาแบบเข้าใจง่ายสุดๆ มีทั้งวิดีโอการทำงานจริง และลูกค้าที่ใช้แล้วบอกเป็นเสียงเดียวเลยว่า ไม่น่าใช้แรงงานมาล้างเองตั้งนาน TR Modern ตัวจริงเรื่องเครื่องล้างกล่องครับ